จ้าพี่น้อง วันนี้ก็ได้เอ็ดฮอดบุญเดือน10แล้วเนาะ ห่อข้าวอันนั้น
ข้าวสาก
ห่อข้าวสาก เต็มอันนั้น เต็มหาเคิงมา เอ็ดข้าวต้มข้าวหนมเนาะก็ได้หามาอูบมาพี่เลอหามะพร้าวมาล้างมา เต็มอันนั้น เอ็ดข้าวต้มข้าวหนมละเสื้อบุญเสื้อศีลเนาะ เสื้อห่อข้าวสิเบอร์ตองเบอร์เต้า อันนี้นะเอามาอูบ มาโนดเสื้อกับข้าวเนาะ เอ็ดอันนั้นเอ็ดขนมมกขนมเทนภาษากลางเพิ่นว่า แต่ ทางบ้านนอกบ้านนาว่า ขนมมก จัดเตรียมหาเคิงข้าวมันมา เบอร์ตองเบอร์เต้าเนาะเอ็ดซื้อห่อข้าวมื้ออื่นมื้อนี้ละเต็ม เอ็ดบุญเอ็ดอันนั้นไว้ละ
ห่อข้าวสาก
บุญห่อข้าวสาก เอาเอ็ดเธอปู่ย่าตานายเนาะเพิ่นผู้ล่วงลับไปมีว่าแต่ผู้ยั่งกะ อันนั้นคือเดียวเอ็ดบุญเอ็ดกุศล ปู่ย่าตานายเพิ่นพาเอ็ดพาทำเนาะยันเพิ่นมีได้ พบได้กินคือหมอลำเพิ่นลำไว้หั่นละ มารอลุอยู่ในแจวัดเนาะ มาพัดมีเห็นลุเห็นเต้าไปส่งเฮอจักเทื่อเฮาก็เอา เสือเพิ่นเว้าหมอลำหมอร้องเพิ่นก็เนาะปู่ย่าตานายเพิ่นก็บอกก็สอนเฮา ว่าให้เอ็ดเฮอทำบุญกุศลนะแนวเริ่มมันละได้ละมีก็เอ็ดเอา อันนี้ก็เพิ่นปลูกฝังไว้แล้วเนาะปู่ย่าตานายเพิ่นตะกี้ตะก่อนก็เพิ่นพาเอ็ดพาทำ อันนี้เฮาก็มาแต่ง หาเบอร์ตองเบอร์เต้ามาเลาะมะพร้าวมาล้างเนาะ มาเอาเครื่องเทศเครื่องอันนั้นมันมา
ขนม
ไว้ แป้งก็จัดเต็มมาหาไว้ละ มาคลุกอันเซอร์แป้งก็มาอูบเนาะ มาเอ็ดให้มันเหลืองให้มันได้สีสัน จ้า คลิปนี้ก็เท่านี้ละขอบคุณสวัสดีค่ะ